Touching the truth.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวของในกระเป๋านะคะ ว่าพกของในกระเป๋ามีอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยแบบตื่นเต้นอะ หยุดไว้ก่อนได้ไหม สิ่งแรกที่มีในกระเป๋าก็คือเจลล้างมือค่ะ สิ่งที่สองก็คือน้ำหอม สิ่งที่สามดินสอเขียนคิ้วค่ะ เสียงเบาไปไหมอะ สิ่งที่สี่แฟลชไดรฟ์ สองอย่างคือตลับแป้งค่ะ ก็มีน้ำตาเทียมกับตลับคอนแทคเลนส์ด้วยนะคะ ที่พกประจำ อันนี้คือลิปมัน เพราะปากแห้งมาก ก็ยาดม ติดยาดม แล้วก็มัดค่ะ เอ๊ะ อายไลเนอร์ ก็ลิปสติก สองแท่งกับ tint แท่งหนึ่ง มี power bank หวีผ้าเช็ดหน้านะคะ แล้วก็น้ำยาล้างแช่ล้างคอนแทคเลนส์ ก็หูฟัง แล้ว กระเป๋าตังค่ะ ในกระเป๋าตังก็ มีแต่นามบัตรนิดๆหน่อยๆ ก็ สำหรับของในกระเป๋าวันนี้มีเท่านี้นะคะ เอาไปตัดต่อ